งดงามของดอกไม้บนโลกของเรานี้นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากมายกันทีเดียวเชียวค่ะ และแต่ละดอกไม้เขาก็จะไม่มีการแข่งขันกัน ไม่มีการเปรียบเทียบกันนะคะ ไม่ว่าดอกกุหลาบจะมีราคาแพงในวันวาเลนไทน์แค่ไหนก็ตาม ก็จะไม่ไปแข่งขันกับดอกทานตะวัน ซึ่งต้องบานรับแสงแดดและสวยงามตามท้องทุ่งของดอกทานตะวันนะคะ ดังนั้นนี่หมายความว่าชีวิตเราของความเป็นมนุษย์ทั้งชายและหญิงบนโลกใบนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันค่ะ เราจึงมีในเรื่องราวของคุณสมบัติและคุณค่าของชีวิตที่แตกต่างกันและไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมีชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยจึงเป็นเรื่องราวของชีวิตที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครและไม่ต้องแข่ง